อ้าวมาถึงเรื่องฮิวใจของเราใจฟูบ้างนะคะอย่างสองยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีนะคะหัวใจไทยอย่างพี่จองกับพี่คาเรนนะคะล่าสุดแน่นอนนะบราเจ้าโจเขาก็แต่งเพลงชื่อเพลงว่าใจจริงๆใจฟูอ่ามาให้สองเขามีมีให้ฟังไหม
ใช่ ค่ะ อยากฟัง
ไปฟังหน่อยไหมคะเชิญค่ะไหนดูซิจริงๆใจฟูเนี่ยเออ
เพลงนี้ผมแต่งให้พี่จองกับคัลแลนนะครับ ก็อาจจะเขินนิดนึงครับ เพราะว่าไม่เคยแต่งเพลงให้ผู้ชายมาก่อนนะครับ
เออ
ชื่อเพลงจริงๆใจฟูครับ
ไม่คิดว่าโลกนี้เธอมีอยู่จริง เธอเป็นคนที่ยิ้มแม้ทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร สิ่งแวดล้อมนั้นจะเป็นแบบไหนเธอก็ยังยิ้ม
ร้องเพลงแล้วเขาหล่อขึ้นมา
จะพาฉันขึ้นเขาสักสามพันโค้งจะนานกี่ชั่วโมงขอเพียงแค่มีเธอไปกับฉันจอดเล่นม้าแมวตามทางด้วยกันก็สุขหัวใจ
แล้วเอาไปใส่ในรายการได้เลยนะเนี่ย อืม
เธอไม่ต้องถามว่าอยากไปไหนแค่เหยียบคันเร่งไป จริงๆจะทำให้ฉันใจฟูจริงๆมันรักไม่รู้เมื่อไรจริงๆไม่ควรมีเธอคนเดียวก็เพราะน้อยเกินไป
เอาไปใส่ในรายการได้เลย
จะต่อคิวยังไงไว้จริงๆเธอทำให้ฉันใจฟูจริงๆมันรักไม่รู
ได้ เออ เดี๋ยวต้องลองดูนะว่าว่าเออเพลงนี้จริงๆใจฟูดูซิว่าคุณพี่จูดี้เขาจะรู้ได้ยินหรือยังเอาไปอยู่ในของพี่คาเรนกับพี่จองหน่อยสำหรับเพลงนี้นะคะก็พอด้วยนะ
้เท่าไร จริงๆไม่ควรมีเธอ
ใช
ฟังแล้
่
พี่เขาน่ารัก
วก็น่าจะเหมาะกับการท่องเที่ยวขึ้นป่าลงห้วยขึ้นน้ำตกไปเขา
อ่าใช่ใช่ใช่
เออ
ต่างๆนะพี่จองพี่คาเรนนะ
ไม่ต้องถามว่าไปไหนแค่เหยียบคันเร่งก็ไปไง
เอ
เออจะ
มันก็คือ
อยู่กับ
อ
เขาเลย
เธอสักสามพันโค้งก็ยังโอเค
เออน่ารักน่ารัก
นะดูเพลินๆนะคะ
พี่โจ๊ก แพทชอบดูพี่โจ๊กมากเลย
อ่ะแฟนๆก็มา
นะ
เขาเต้นเก่งมากเลยอ่ะ
แซวฉ่ำเลยอืมพี่คาลงคาเลนแฟนๆเขาบอกว่าใจฟูเลยเพราะเพลงค่ะ
จ้า
เออ
พี่คันเลนพี่คันเร่งจะแซงคิวละเขาแทนตัวเองพี่คันเร่งไง
คันเร่ง
คันเร่งไง
คันคันแรงกับคันเร่ง
คันแรงกับคันเร่งไงเอออืม
ดูสิ
เอออันนี้อันนี้คือเขาเป็นแฟนคลับตัวยงเลยนะเขา
อืม
เนี่ย
รู้สึกเขาเม้นทุกทุก ทุกโพสต์เลย
แฟนคลับบอกตอนแรกนึกว่าจะมาแต่งเล่นๆแต่งไปแล้วโอ้ยเพราะนะ
อืม เออ
น่ารักเลยเหมาะเหมาะเหมาะกับนึกถึงหน้าพี่เขาสองคนเลยอ่ะ
อืม คู่แข่ง อย่างไรคู่แข่งตอนนี้พี่คันเร่งแต่งเพลงให้พี่คันเลนละ
อ๋อ พี่โจ๊กเป็นพี่คันเร่ง
พี่คันเร่ง
ใช่
แต่งเพลงให้พี่
คันเลน
คันเร่ง
อ๋อ พี่คันเร่ง
ก็วันนั้นเขาไปเมนเรื่องคันเร่งคันเลนนั่นแหละคันเร่งเป็นห่วงแล้วพี่คันเลนก็ทำท่าตกอะไรคือคันเร่งก็คงมีคนไปถามแล้วแหละ
อะไรคือคันเร่ง
นะ
โอ้ยน่ารัก
เอออะ
นี่ไงว่านี่
จังเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
คันเลนระวังลื่นนะครับคันเร่งเป็นห่วง
<laughs>
เออแล้วเขาก็มาตอบเขาก็เหมือนงงๆว่าอะไรคือคันเร่งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนก็คงจะไปแบบว่าอธิบายให้ฟังแล้วแหละ